ลองรถที่ไหนมา
รถไล่เบา
ศาสตร์เบง
อันนี้ก็
2,200
2,000เท่าไหร่ก่อน
ไม่เกินไม่เกิน
2,200
ไม่เกินพอดี
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนุ่นพาลุย Thailand นะคะ
2 ตัน 130 5 ขีด 70
เขาไม่ให้เกิน2,200ป่ะ
ถ้าเกิน2,200ก็จดป้ายใหญ่ ป้ายเข้าล้อ
แต่มันสี่ล้ออ่ะ กันชนหลุดแล้ว เป็นไงบ้างไปแต่รถบอกหรือว่ายังไง
ฮะ
รู้สึกยังไงทำเสร็จ
โอ้
แรงไหม
แรงแรง ควันท่วม
ไปดิไปดิ
เรื่องเล่นก็
เย็นจนเหงื่อไหลหยดติ้งติ้งใช่ไหม มีคนถามหา ขากระจกนะ ให้มันดูสูงสูงไงไม่รู้ว่าสูงกว่ารถช่างอีเป็นเพราะล้อหรือเปล่า กับข้าวครับกับข้าว ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เปิด กับข้าวครับกับข้าวอ่ะสิ ออกไปวุ่นวายมานะคะ ไปถึงปราสาทเบงผุ่นว่าสัตว์ เบิ้งถ่อ ถ่อหน่อยๆ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แบบ ได้มาประมาณนี้เลยนะคะ งบก็ต้องรอถามช่างนกนะคะว่าหมดเท่าไหร่ ปกติระบบดัมจะเป็นแบบกดใช่ไหมทุกคน อันนี้ระบบ ยกดัมก็คือ ยกเหมือนรถหกล้อเลยนะจ๊ะ
ยังไงก็ดู
โอเคยัง
ถ้าไปตาบอดค่ะแม่ แม่ตาบอดค่ะ
เอ้า
ตาบอด
บอด
ตาบอดเขามองไม่เห็น
ไอ้ตาก็บอดก็มองไม่เห็น
โอ้อันนี้ไฟรอบเองนะคะ แมงกีซ่อนอ้าวค่ะ
มันเป็นสูตรของทางร้าน
ไหนไม่ดังบอกเรา
ดังทั้งคัน ยกเว้นแตร
ยกเว้นแตรไม่ดัง
มันเดียวมันได้ ไม่เติมเยอะ
น้ำมันเต็มถังไหม
ไม่เต็ม เติม500
เต็มถังนี่กี่บาท
โอ้ประมาณ พันอยู่พันกว่า
พันกว่าก็ไม่เต็มหรอก
เนาะใจได้เนาะใจ
โอ้ดูไฟใต้ดำ
เติมเล่น
ช่างต่อไฟใต้ดำด้วย
2,000นะต้องมี
ดำดงดำดงดำดงแล้วก็อยู่ฝั่งเกี้ยว เอา
อ๋อ
ดำดงดำดง
โอ้แรงมาก
รถช่างแมปมานะ
เดี๋ยวให้รอ
อุ้ยทำไมลงเร็วจังเลย
รถด่วนเนาะวันละ120เที่ยวพอ
เที่ยวละเท่าไหร่
เที่ยวละ20 บาทดิ
เที่ยวละ30 บาท
เกินไปอยู่ขนาด
ลงมาไหนไปหาผู้ไป
เที่ยว150นะ
หาเดี๋ยวเห็นบอกกับบอกดำมาแล้วหาสองคันหา ตามลูกค้าด่วนหา
อีกเยอะ
ดำนอกดำนอกมีคันหนึ่งนะ
นี่
ก็เขามีดำมีอะไรหมดแล้ว
อ๋อ
แบบดำแต่งนะ
ทำไมต้องมีหานะ
เป็นสูตรของทางร้าน
หาที่ไหนไม่มีใช่ไหม
พี่ยืนดิ ยืนดิ
มันก็เกินไปหนนะ
<laughs>
ไปวิ่งไปมาอยู่บ้านเขาอยู่
ไม่ใช่ก็ฟังออกก่อนฟังวันนี้ก่อน หนึ่งสอง
สาม
มันมืดอ่ะ
สามกับคันที่มีดำอยู่แล้วเนาะ
หนึ่งสอง
สี่หุ่น
ขั้นนี้บ่นับ
อันนี้ขั้นนี้มอนับ ขั้นนี้มอนับเด้อนี่ขั้นนี้
อันนี้ก็บอกดำมาอีกแล้ว
นี่เขาเรียกดำอันนี้เขาเรียกดำ ดำดำอะไรมดดำ
อันนี้ช่างก็เช็คระบบนะคะ หลังจากเอาไปลองมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมี รถข้าวอีก2คันนะคะ วางดัมเหมือนกัน กระบะดัมช่วงนี้ช่างนกได้งานวางกระบะดัมเยอะมากนะคะ ดู รถพี่วุฒิก็อยู่แบบนี้แหละ ไม่มีอะไรคืบหน้า ฝั่งนี้ช่างก็กำลังวิจัยรถอยู่นะคะ ว่าไปลองมาเป็นไงบ้าง
หายไม่เย็นแค่ตรงนู้นนะ
ช่างนกช่างนก เขาคอมเมนต์มาว่า อันนี้เขาเอิ้นอีหยังนะหูกระจกนี่แหมมีขายบ่ครับ
บ่มี Made in China
งาน handmade
งาน handmade งานฝีมือนะคะ
งาน handmade
เขาถามว่าเฮ็ดเบิดเนี่ย รถช่างนกนี่เบิดจักบาท
แสนตัว
เอาไม่เอาตัวเลขแบบชัดเจนนะคะ จะบอกตัวเลขแบบไม่กลมนะคะ ประมาณแสนกว่านะคะ สั่งนกว่า แสนกว่านี่เฉพาะ
แสนกลางกลางบวกลบ
แสนประมาณ150,000รวมรถไหม
ไม่รวมเลยเนาะ
ไม่
รวมรถได้บ่
150,000ไม่รวมรถ มีอะไรบ้าง มีล้อแม็ก
ไม่มี150,000บอกว่า150,000บวกลบ
150,000บวกลบ
150,000มันคือสิได้
150,000บวกลบ อ่ะทรงนี้ ขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วแหละ ว่าจะเอาเป็นแบบไหน
แต่ถ้าไม่บวกก็ลบ
ไม่บวกก็ลบ 150,000
ถ้าลดสเปคมันก็อาจจะ
ถ้าลดสเปคลงมันก็ถูกลงนะคะ แต่ถ้าเอาสเปครถช่างก็150,000บวกบวก
อยู่กับป้าคุณบอก
ฮะ
แล้วก็พูด
จกไฟฟ้า เริ่มจบ
ได้ราวไฟสี อันนี้ไม่ใช่สีธรรมดานะคะ สีเอฟเฟกนะจ๊ะ สีเอฟเฟก
เอาไม่ใส่ไม่ใส่
ถ้าเป็นสีอันเดียวสีธรรมดาก็ราคาก็150,000ลบลงมานะคะ ช่างนกบอกแล้วว่าราคาหมดไปเท่าไหร่นะ150,000บวกลบแล้วแต่สเปคนะจ๊ะ ว่าลูกค้าจะเอาสเปคแบบไหน ส่วนของช่างก็จะเป็นสเปคแบบนี้เลยนะคะ ล้อ แม็กกระทะอะไรก็คือน่าจะใหม่หมดเลย ยาง ท่อ ราวไฟ ราวไฟ ราวข้าง ท่อ ราว ก็คือแบบใหม่หมดเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นงานอะไหล่แต่งจะเป็นงานฝีมือช่างนกนะคะ ส่วนมากนะคะ ก็จะมีฐานดั้มกระบอกดั้มนี่150,000นี่ เอารถมาจอด ขึ้นอยู่กับสเปคลูกค้าเลือกนะคะ ว่าจะ150,000บวกบวกหรือต่ำกว่า150,000อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะคะ ช่างนกมาตอบให้แล้วนะสำหรับใครที่สอบถามมาในเพจนะคะ ช่างนกตอบให้แล้วเนาะภายในเดิมๆนะคะ เพียงแต่ซื้อเบาะมาใส่ใหม่ ยังไม่ได้ทำภายในนะคะ เหมือนอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งทำภายในนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่นดัมซิ่งด้วยนะคะ